ดู ว่ามันจะมีจริงๆหรือเปล่านะ เดี๋ยวเราจะมาลองดู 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 โอ้โห โดนเลยเหรอ ไอ้ยา โอ้ย ชิบหายอะ ยังไงวะเนี่ย ยอสลามอะลัยกุม เอฟ ซี นั่นนะ ตกปลาสวัสดี เอฟ ซี นะนะตกปลาทุกคนนะ วันนี้ กับผมเช่นเคยนะ ล่าปลาช่อน แต่ลมมันแรงครับวันนี้ แต่เราก็จะพยายามเล่นแบบอะไรอะ spinnerbait ไปก่อนนะครับ เดี๋ยวถ้าหากว่าลมมันหยุดนี้เดี๋ยวเราค่อยเล่น เหยื่อปกตินะ อ่ะดูสภาพลมครับ ดู โคตรแรงเลย ดูน้ำดู โอเคนะยังไงก็ฝากกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมหาคลิปดีๆให้คุณรับชมต่อ โอเค let's go ไป โอเคทุกคนมีชาวบ้านบอกว่าชะโดในนี้มี มีครับเดี๋ยวผมจะมาลองดู ว่ามันจะมีจริงๆหรือเปล่านะ เดี๋ยวเราจะมาลองดู เดี๋ยวเราจะมาลองดู โอ้โห โดนเลยเหรอ ไอ้ยา โอ้ย ชิบหายอะ ยังไงวะเนี่ย ชิบหายแล้วทุกคน <laughs> ติด ว้า โอ้ไม้เดียวครับ โอ้ชิบหายแล้ว ติดนะทุกคน พยา ชิบหายแล้วแบบนี้ แบบนี้ต้องบุกตลอดเลย ยังอยู่ ยังอยู่นะครับ ไป ไป ยังอยู่นะครับ เฮีย มดแดง มดแดง มดแดงเยอะ โอ้ โห แดงมดแดง ฮู้ ลึกไหมวะ หลุดแล้ววะ ไป บุกกันต่อ ไป อุ้ยอุ้ยอุ้ย อุ้ย มา โอ้ หมดแดงก็เยอะ โอ้ ชิบหายเลย โอ้ ไหนวะ ยังอยู่ไหมวะ โอ้ วันอะไรวะเนี่ย ยังอยู่ไหม เอ้า มองไม่ได้ใหญ่ทีครับ โอ้ โห โอเค หลุดแล้ว ปล่อยครับ เล็กด้วย โอ้ หมดแดงเอ้ย โคตรเยอะเลย ติดตรงนี้นะ ไม่เสียดายนะครับ หลุดพอดีเลย โอเค จะลงยังไงครับ โอเคนะทุกคน ทุลักทุเลนิดนึง <laughs> หมดแดงโคตรเยอะ เด้อ โอ้ เหนื่อย อายา กัดหมดแล้ว <laughs> ปลาก็หลุด หมดแดงก็เยอะ มันพันกับกิ่งกิ่งไม้นะทุกคน ดูมันอยู่ตรงนั้นเลย โอเคโอ้ บุดรังมดแดงเมื่อกี้ จบเลย ฮาเรอ โอเคนะเดี๋ยวเอาไปลงเหยื่อแป๊บนึง ดูทุกคน นี่ นี่แหละชะโด นี่ <laughs> ใหญ่ไหม <laughs> มันใหญ่ไหมทุกคน <laughs> ชะโดป่านี่ นี่ชะโดป่าดู ดูดีๆ <laughs> โอเค รอชม ฮู้ ฮัลโหล ติดได้ไงวะ ไม่เป็นไรครับทุกคน มันไม่ค่อยใหญ่ด้วยนะ แต่ที่จริงได้ถ้าเอาปลาขึ้นได้เมื่อกี้นี้ ก็ได้คลิปที่ดีนะ แต่ไม่เป็นไร โอเค เดี๋ยวเรามาลองตีกันต่อนะครับ น่าจะมีอีกตัวนึงแหละ โอเครอชมไป โอเคนะทุกคน กลับครับ หมดแดงเต็มตัวเลย โอเค ฝากกดไลค์ กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งดิ่งๆๆๆนะ โอ้จัดไป Let's go วะอะลัยกุมุสสลาม สวัสดี เอฟ ซี ไป go.